ครับสวัสดีครับผมตี๋ใหญ่พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ ก็ตอนแรกก็คิดจะเดินบี้เวียนบทให้เขา น็อกนั่นแหละครับก็แต่เราก็ ไปพลาด โดนฮุกหรือโดนศอกนี่ครับจำไม่ได้เหมือนกันตอนนั้นวูบลงไปเลยครับ ใช่ครับ แล้วก็ ลุกขึ้นมาก็ สลึมสลือแรงก็ drop ไปพอสมควรครับก็ไม่รู้คิดยังไงพอเขาเดินเข้ามาก็ เข่าลอยขึ้นก็พลิกชนะน็อกอีกรอบหนึ่งครับ ครับสำหรับการได้โบนัสเบิ้ลในไฟต์นี้ผมก็ ดีใจมากครับผมไม่คิดไม่ฝันเลยครับว่าจะได้โบนัสเบิ้ลครับมันภูมิใจในตัวเองมากครับคือต่อยมวยมา10 กว่าปีเงิน ยังไม่ถึงล้านมั้งผมว่าต่อยนี่2ไฟต์ต่อยวันลุมพินี2ไฟต์ผมได้ล้านหนึ่งนะครับคือถ้าพูดถึงศึกวันใหญ่ ถามว่าอยากไปไหมผมอยากไปมากครับอยากเซ็นสัญญามากเพราะว่ามันเป็น ณช่วงนี้วันแชมเปี้ยนชิพอ่ะ มันคือที่หนึ่งของนักมวยหลายๆคนแล้วใช่ไหมครับครับอยากขอบคุณเจเคครับขอบคุณซ้อแอนขอบคุณทีมงาน BK ขอบคุณบอสชาตรีครับที่มอบโบนัสและก็ขอบคุณเสี่ยแขกขอบคุณทีมงานครับที่ฝึกซ้อมแล้วก็ ให้ที่พักอาศัยและ ได้ให้ของบำรุงผมครับวันนี้ผมทำได้ตามที่ผมหวังเกินคาดเลยครับผมขอบคุณทุกคนครับขอบคุณกำลังใจที่คอยส่งคอยเชียร์ผมครับขอบคุณมากๆครับฝากติดตามผมไฟต์ต่อๆไปด้วยครับครับ ครับ